อยากทานซุปเองค่ะ นั่นตักใหญ่เลย <laughs> อยากทานด้วย อยากทานก็ทานค่ะ ทานนิดหน่อยนะคะ ชอบซดน้ำ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทำเป็นต้มซุปกระดูก ค่ะ ทำแต่เช้าเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกส่งกำลังใจนะคะ เด็กน้อยก็จะไม่ค่อยชอบทานผัก ต้นหอมหรือผักชีอะค่ะ เพราะว่าน้อยเด็กน้อยทานทานนิดหน่อยนะคะ ไม่ทานไม่เยอะ ขอบคุณมากมายนะคะ นั่นเขาอยากทานซุปเอง ตักซุปทานเอง เขายังมีกลิ่นฉุนเขาเลยไม่ทาน เขาทานแต่เป็นน้ำซุปแล้วก็เป็นกระดูกหมูนะคะ ทานอยู่นะคะ แต่ว่าทานน้อยท่านที่มาส่งกำลังใจแล้วก็มาทักทายนะคะ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจยุพานะคะ ยุพาก็จะได้มีกำลังใจยุพานะคะ ขอบคุณมากมายเลย ก็ทานต้มจืดทำเอง วันนี้ต้มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจนะคะ คล่องคล่อง เป็นต้มจืดแฟงนะคะ อร่อยค่ะ ทานเป็นข้าวต้มกันนะคะ เขายังมีกลิ่นฉุนเขาเลยไม่ทาน เขาทานแต่เป็นน้ำซุปแล้วก็เป็นกระดูกหมูนะคะ ทานอยู่นะคะ แต่ว่าทานน้อยเองนะคะ อันนี้ทำเองนะคะ ทำต้มซุปตั้งแต่เช้าเลย ในถ้วยของคุณแม่นะคะ เด็กน้อยอยากทานซุปในถ้วยของคุณแม่ น้อยเด็กน้อยทานทานนิดหน่อยนะคะ ไม่ทานไม่เยอะ ขอบคุณมากมายนะคะ นั่นเขาอยากทานซุปเอง ตักซุปทานเอง เด็กน้อยก็อยากทานด้วยนะคะ ก็มีตักให้วางทานด้วยนะคะ ทานลูกสาวทำเป็นต้มซุปกระดูก ค่ะ ทำแต่เช้าเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกข้าวมื้อเช้านะคะ ทานข้าว ทานเป็นแบบข้าวต้ม ซดน้ำเขายังมีกลิ่นฉุนเขาเลยไม่ทาน เขาทานแต่เป็นน้ำซุปแล้วก็เป็นกระดูกหมูนะคะ ทานอยู่นะคะ แต่ว่าทานน้อยถ้วยของคุณแม่นะคะ เด็กน้อยก็อยากทานซุปในถ้วยของคุณแม่ เด็กน้อยก็อยากทานด้วยนะคะ ก็มีตักให้วางทานด้วยนะคะ ทานลูกสาว ทักทายสวัสดีจ้า วันนี้ทานต้มจืดนะคะ แต่ว่าเราก็ใส่เป็นข้าวเข้าไปด้วยนะคะ ก็ทำเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยที่แวะผ่านไปมาแล้วก็มาทักทายให้กำลังใจนะคะ อันนี้ทำเองนะคะ ทำต้มซุปตั้งแต่เช้าเลย เขายังมีกลิ่นฉุนเขาเลยไม่ทานเขาทานแต่เป็นน้ำซุปแล้วก็เป็นกระดูกหมูนะคะ ทานอยู่นะคะ แต่ว่าทานนอนเช้าเช้ายามเช้าก็จะยุ่งนิดนึง ท่านที่มาส่งกำลังใจแล้วก็มาทักทายนะคะ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจยุพานะคะ ยุพาก็จะได้มีแบบว่าข้าวต้มนะคะ จริงๆเป็นต้มจืดกระดูกนะคะ กระดูกหมูให้ลูกสาว ลูกสาวก็อยู่นั่งอยู่ข้างๆค่ะ ทานข้าวก็ทานค่ะ ทานนิดหน่อยนะคะ ชอบซดน้ำก็ขอบคุณเพื่อนๆถ้วยของคุณแม่นะคะ เด็กน้อยก็อยากทานซุปในถ้วยของคุณแม่ น้อยเด็กน้อยทานทานนิดหน่อยนะคะ ไม่ทานไม่เยอะ ขอบคุณมากมายนะคะ นั่นเขาอยากทานซุปเอง ตักซุปทานเองท่านทุกท่านนะคะ ที่มาชมคลิปยุพา ทานข้าวต้มตอนเช้านะคะทำเองแบบว่าข้าวต้มนะคะ จริงๆเป็นต้มจืดกระดูกนะคะ กระดูกหมูให้ลูกสาว ลูกสาวก็อยู่นั่งอยู่ข้างๆค่ะ ทานข้าว ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ทักทายทานอาหารทุกท่านนะคะ ที่มาชมคลิปยุพา ทานข้าวต้มตอนเช้านะคะทำเอง ทักทายสวัสดีจ้า วันนี้ทานต้มจืดนะคะ แต่ว่าเราก็ใส่เป็นข้าวเข้าไปด้วยนะคะ ก็ทำเป็น อยากทานซุปเองค่ะ นั่นตักใหญ่เลย <laughs> อยากทานด้วย อยากทานแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยที่แวะผ่านไปมาแล้วก็มาทักทายให้กำลังใจน้อยเด็กน้อยทานทานนิดหน่อยนะคะ ไม่ทานไม่เยอะ ขอบคุณมากมายนะคะ นั่นเขาอยากทานซุปเอง ตักซุปทานเองในถ้วยของคุณแม่นะคะ เด็กน้อยอยากทานซุปในถ้วยของคุณแม่ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ทักทายทานอาหารในถ้วยของคุณแม่นะคะ เด็กน้อยอยากทานซุปในถ้วยของคุณแม่ แรงใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านด้วยที่แวะผ่านไปมาแล้วก็มาทักทายให้กำลังใจ ทักทายสวัสดีจ้า วันนี้ทานต้มจืดนะคะ แต่ว่าเราก็ใส่เป็นข้าวเข้าไปด้วยนะคะ ก็ทำเป็นอายุพานะคะ ขอบคุณมากมายเลย ก็ทานต้มจืดทำเอง วันนี้ต้มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจทุกท่านนะคะ ที่มาชมคลิปยุพา ทานข้าวต้มตอนเช้านะคะ ทำเองยุพานะคะ ขอบคุณมากมายเลย ก็ทานต้มจืดทำเอง วันนี้ต้มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะคะ อาหาร เช้าเช้ายามเช้าก็จะ ยุ่งนิดนึง ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่รับชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่รับชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจ บ๊ายบายนะคะ อ่าน เช้าเช้ายามเช้าก็จะ ยุ่งนิดนึง ทำเป็นต้มซุปกระดูกอ่าค่ะ ทำแต่เช้าเลย ขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่าน ที่มาส่งกำลังใจแล้วก็มาทักทายนะคะ มาคอมเมนต์ ให้กำลังใจยุพานะคะ ยุพาก็จะได้มีก็ทานค่ะ ทานนิดหน่อยนะคะ ชอบซดน้ำ ก็ขอบคุณเพื่อนๆใจดีด้วยนะคะ ทักทายสวัสดีจ้า วันนี้ทาน ต้มจืดนะคะ แต่ว่าเราก็ใส่เป็นข้าวเข้าไปด้วยนะคะ ก็ทำเป็น ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ ทักทายทานอาหารดีด้วยนะคะ ท่านทุกท่านนะคะ ที่มาชมคลิปยุพา ทานข้าวต้มตอนเช้านะคะ ทำเองบ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ เองนะคะ อันนี้ทำเองนะคะ ทำต้มซุปตั้งแต่เช้าเลย ข้าวมื้อเช้านะคะ ทานข้าว ทานเป็นแบบข้าวต้ม สดน้ำบ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ส่งกำลังใจนะคะ เด็กน้อยก็จะไม่ค่อยชอบทานผัก ต้นหอมหรือผักชีอะค่ะ เพราะว่า ทำเป็นต้มซุปกระดูก ค่ะ ทำแต่เช้าเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกก็ทานค่ะ ทานนิดหน่อยนะคะ ชอบซดน้ำ ก็ขอบคุณเพื่อนๆยุพานะคะ ขอบคุณมากมายเลย ก็ทานต้มจืดทำเอง วันนี้ต้มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจยุพานะคะ ขอบคุณมากมายเลย ก็ทานต้มจืดทำเอง วันนี้ต้มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจยุพานะคะ ขอบคุณมากมายเลย ก็ทานต้มจืดทำเอง วันนี้ต้มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจทำเป็นต้มซุปกระดูกอ่าค่ะ ทำแต่เช้าเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกไอดีด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ